บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สิตังปัจจเมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสักกายิกานัง เทวนังอัตตถาโหสีอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสิตังปจามเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังกัจจยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังขเมยามะอุปสังขมินตวาภควโตสันติเกปัจเจกคทาภาเสยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยธาปิณมาภลวาปุริโสสัม มัจจิตังวาปะหังปะสาเรยปะสาริตังวาปะหังสัมมิต เจยะเอวะเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภะคะวะโตปาระโตปะ ตุระอังสุอัตโคตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาตตวา อาเกมันตังอัตังสุเอกมันตังติตา โคเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคทังอภาสิมหา สมโยปวานัสมิงเทวกา ยาสมคตาอาคาตัมหะหิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโคอปราตะเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ ตันตราภิกขเวภิกขโวสมทาหังสุจินตังอัตโนอุชุกมะ กังสุสารทีวเนตานิขะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคทังอภาสีจตวาคีลังจตวาปลิกังอิน อินทคีลังโอหังจะมะเมชะ เตจรันติสุทาวิมาลาจังขุมาตาสุนันตาสุสุนาคาติ อัทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสีเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสสันติอปายะภูมิงปา อายมานุสสาเท หังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกเวทัสสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโอนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังขจะเยปิเต ภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเต สัมพีภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเอสุงเสยตาปิ ไมหังเตเอตระหิเยปิเตภิกขเวป วิสันติอนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังอเต เอเตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตากวินสันติเสยธาปิ ไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเว เทวกายานังนามานิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุทาน สุนาถาสาธุกังมนะสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันติโคเตภิกขเวภควโต ปัญจัตโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกมนุษย์กันสามิยักขาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริธัมพรังปะหิตันตาสมาหิตาปุถุสีหาวรันลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนะ สาสุทาวิปัสสนมานาวิลาวิญโย ปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสันทาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทาภิกขโวเตจะอตัมปมากรุงสุตวาพุทธสะ ศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานะทันสนังอัมอเปเกสตามัตถคุงสหันสังอาทาสันตริงสตังเอเกสหันสนังอามะ มนุสนามันทสุงอัมเปเกนันตมัตถคุงทีสาสัพ พาภูตาอาอุงตันจาสัมพังอวิน อภิญญายาววักกิตันตวานาจักุมาตโตอมันตยิสันทาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเย โวหังกิตายิสามีกิระหิอนุปุมปโสสันตะสหัสสาววักวยัคคาภุมมากปิลวัฏวาอิทิมันโต จุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุง ภิกขุนังสมิติงวนังจะสาหัสสาหิมาวตายคานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิราติสหัสสายคานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเจโสละสสหัสสายคานันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิคมุงภิกขุนังสมิติงวนัง วิสามิตาปจจสตายคานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาอิโกเวปุลัสสานิเวสนัง ปิญโยนังสตาสหัสสังยคานัตปริปายิรูปาสติคุมพิโรราชาคาอิโกโสปคาสมิติงวนัง บุริมันจาทิงทีสังราชาตถารัตโทวสาสติคันธรรมพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหัตปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทีสร้างราชาวิรุณโหตปสาสติคุมพันธนัง อธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัตถลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทีสร้างราชาวิรุณปักโคปสาสตินาคนังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตะปิตัสสะภาโว อินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนังอุตรัญจาทีสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตะปิตัสสะภาโวอินทนามามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมาทีสังตถารัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรุณปโค คุเวโรอุตรังทีสังจันตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาทันทละมานาอัตังสุวเนกปิลวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาตถามายาอุเกนตุเวเกนตุวิรุณจะภูโตสห จันทโนกมาเสโทจะกินุคันทุนิคันทุจะปนาโท โอปมันโดจะเทวาสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะกันทัมโพนโรราชาสโนสโพ อาคูปัญจสิเคเจ เจวะตัมติมพรูสุริยวัจจสา เอเตจันเยจะราชโนคันธัมภาสาจราชุพิโมทันมานาอภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง อัตคูนาภาสานาคาเวสลาสหตัญชกา กัมพลัสสตาราอาคูปยาคาสหยาติพิ ยามุนาตถาลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวโรมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิมพาทีชาปักขีวิสุตจักขุ วิหาสยาเทวนามัจจปตตาจตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัตวยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ทิตาวชิระหัตเถนะสุสะมุทังอสุราสิตา ภาตโรวสวะสวัสสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน คลากัญจามหาพิสมาอสุราทานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโท นามุจิสหสตัญจะปริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกาสันในอิตวาพลิงเสนังราหุปัทมุปัตปัทมุมุปาขมุง สมโยธานิพันตันเตภิกุนังสมิติงวนัง อาโปจากเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุง วารุณา วาวาวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยะสัสสาสห เมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเตทัสตากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน มุทามานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนตุจัตเทวาสหลีจะอสมาจตุเวยามาจันทันสุปานิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยันสุปานิสาเทวา สุยามคูปุรกิตานาขิตานิปุรกิตวา อาคูมันทวะลาหกา วาสุนังวาสโตเสโตสักโกปคาปุรินทโต ทัสเตทัสตากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัจจิโนมุทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาสลามะขิสิคาริวะอริทากาจโรชาจะอุมาบุพานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคู อาคูวสาวาเนสิโนทัสเตทัสทากายาสัพเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมา คิทาปทูสิกาอาคูมโนปทูสิกา อัตคูหรายโยเทวาเยจโลหิตวาสิโน ปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเตทัสตากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมาอาอารุณาอาคูเวขนาสาสหโอทาขายหาปมุขาอาคูเทวาวิจักนาสตามันตาหราคชามิสกาจายสัสสิโนธนะยังขะอาคาปชุนโนโยทิสาภิสวัสติ ทัสเตทัสตากายาสเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามากตกาจายสัสสิโน ลัมปิตกาลมาเสธาโชตินามาจะอสวานิมานารติโนอาคูอัตคู ปรานิมิตาทัสเตทัสตากายาสัพเพนนัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัจจิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเตเทเทวานิกายาสัพเพนนัตตวันนิโน นมัยวะเยนะอาคันจุงเยจันเยสถิสาสหววุธาชาติมาคิลังโอทาตินนามานาสวัง ทักเคโมขตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสพรุพรสุพรหมาปรมัตโตจะบุตตาอิทิมโตสหสนันกุมารโรตัสโส จะโสปคาสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมพิติธาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโย ยสัสสิโส ทาเสธาอิสราอาคู ปัจเจกวาสวัตติโนเตสัจจามัชโตอา คาหาริโยปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรัมมะเกมราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถะพันธะถาราเคนะปันตมัตตุโว สมันตาบริวาเรธามโวมุจิตาโกจินังอิติตันถามหาเสโนกนะเสนังอปาเสยิปนินา ทละมะมาหัจจะสรังกตวานะเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคตนายันโตสุสวิชุโกสทาโสปจุทาวัติสังคุโตอาสายังวะเส ตัญจะสพังอภิญญายะวิวัคคิตตวานะจักุมาตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสรเนระเต มหาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะอัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วิตราเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอิจยุงสัพเพวิคิตาสังขมาพายาติตายสัสสิโน โมทันติสะภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโช ชยสิทธิมหิติมหากรุณาปริมิตปุญญาธิการัสสะสัมพันตรายนิวารณะสัมมัตถัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัส สะตวัติสมะอาปุริสาลักขณานุภาเวนะ อสิตยานุพยัญชนะนานุภา นาอันตุนตระสตามัคคลานุภาเวนะ จัมพันนรังสิยานุภาเวนะ เกตุมาลานุภาเวนะ ทัสสะปรมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะ พลานุภาเวนะ เยยธรรมานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะ อัตถังขิกามัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมปัตติยานุภาเวนะ ชะละปิญญานุภาเวนะจตุสัจจายานานุภาเวนะ ทัสสะพลญานุภาเวนะสัมพัญญุต ญาณานุภาเวนะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพะปริตานุภาเวนะ รัตนัตตยสารณานุภาเวนะ ตุยหังสัมภโรคโสกุปันทวานุทุกขโม โทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุ สัพพะอันตรายาภิวินัสสันตุ สัพพสังกปาตุยหังสมิจจันตุ ทีขายุตาตุยหังโหตุสตวัสสาชีเวนะสมัคคิโกโหตุสัพพตา อากาสปันปตาวานะภูมิตัง มิขังคามหาสามุทารักขาเทวตาสตาตุเมอนุรักขันตุ ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทีภวันตุเต นักขตยกะภูตานังปภักขหานิวารณาปรัตตันสานุภาเวนะ อันตวาเตสังอุปัตเว นักขตยกะภูตานังปภักขหานิวารณา ปริตตันสานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัตเว นักขตยกะภูตานังปภักขหานิวารณา ปริตตันตัสสานุภาเวนะอันตวาเตสังอุปัตเว บทที่สิบหกภัทเทกรัตนคาถา อติตังเนยวาคเมยะนัปปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะติตัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนัจจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญความพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปลุกโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมัตตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขรเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความพัดเพี้ยนเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันหิทิตัง ตังเวภัทเทกรัตติโตสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีสงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งหลายวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้ บทที่สิบเจ็ด อภินหะปัญจเวคนาปถา ชราธัมโมชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมันหิพยาธิอนาติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ มรณะธัมมันหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมจะล่วงพ้นความตายไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสโกมิกัมมทายาโท กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปาติสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีความเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมกริสามิกัลยาณังวาปปากังวาตัสสะยาโท ภาวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขิตัมปัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ